สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนดราม่าพระสงฆ์แห่กราบไหว้อดีตพระยันตะเจ้าตัวยังเป็นพระแต่ไว้ผมยาวรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์รายงานบทสัมภาษณ์นายวินัยละอองสุวรรณหรืออดีตพระยันตระที่กรณีมีภาพของพระสงฆ์มากราบไหว้และกำลังถูกตรวจสอบจากสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติว่าตนยังเป็นพระเป็นนักบวชอยู่เพียงแค่ไม่ได้ปรงผมปรงหนวดปล่อยตามธรรมชาติเพราะตอนที่อยู่สหรัฐอเมริกานั้นอยู่แต่ในป่าจะออกมาวัดก็แค่ตอนมีงานส่วนที่มีคนวิจารณ์และไม่ศรัทธานั้นก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องธรรมดาจะให้คนรักเราทั้งโลกไม่ได้ซึ่งตนเองไม่เคยเรียกร้องให้ใครมากราบไหว้หรือเรียกร้องให้ใครมาเคารพนอบน้อมตนไม่เคยพูดหลังมีภาพดังกล่าวเผยแพร่ออกไปแล้วมีนักวิชาการออกมาบอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมพระที่ไปกราบควรพิจารณาตนเองทั้งนี้นายวินัยละอองสุวรรณหรืออดีตพระยันตระคืออดีตพระภิกษุชื่อดังเคยตกเป็นข่าวเช้าเรื่องเสพเมถุนกับสีกาจนตั้งท้องจนมีคำสั่งให้ขาดจากความเป็นพระภิกษุตามพระวินัยบัญญัติแต่เจ้าตัวไม่ยอมรับมติสงฆ์และปฏิญาณตนว่าเป็นพระภิกษุเหมือนเดิมโดยเปลี่ยนจีวรเป็นสีเขียวก่อนลี้ภัยไปยังสหรัฐอเมริการอจนสิ้นอายุความจึงเดินทางกลับไทยเป็นระยะแต่กลายเป็นประเด็นดราม่าในการกลับมาครั้งล่าสุดขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ